ไม่ใช่ทางเราเลยอ่ะ
อ่า
ได้เลยอ่ะพอแต่งตัวปุ๊บ
อ่า
เดินได้
อ่า
มันก็จะมีพูด
อ่า
พูด
ต้องแบบว่าแบบเย็นยานแล้วสำเนียงแบบว่าคำพูดไม่ค่อยมีความหมายจ้ะ
ไม่มีความหมายอ่ะฮะ โอเค
แล้วเดี๋ยวเราจะต่อร้องพอพูดได้แล้วพูดเนี่ยอย่าพูดเต็มคำจ้า
ยังไงอ่ะ
อย่าแล้วเราจะต่อร้องฮิปก่อน
ฮิป
เฮป
ฮิปคือการฮิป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 ตามจังหวะ
ฮิปนี่ต้องหายใจจากตรงช่วงท้องแล้ว
เอากระบังลมมา
พอเปล่งหายใจแล้วพูดกันว่าฮิปนะ ฮิป
เอา
ยังไม่ใช่มันไม่ได้หายใจท้อง
เอามาจากลำไส้ใหญ่
ยำไส้ใหญ่ใช่
มันจะเป็นรอยต่อระหว่าง อ่อน กับกระเพาะอาหาร
มันละเอียดไปเอาแค่ออกจากกัน
เราจะไล่ลงมาจากข้างล่าง
มาข้างล่างก็พอ
ไล่ขึ้นมาแล้วก็ดูเดี๋ยวจะช้าๆก่อนนะ
ยุ่งอะไรกับเขาไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ
แย่งของเขาอ่ะ เขาก็ฮิปอ่ะเขาอยากฮิป
เลเก้ก่อน ฮิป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  ฮิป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  โอเคป่ะ
โอเค ฮิป
ฮิปฮิป
ฮิปฮิป
เดี๋ยวคุณน้องครับ
น้องน้อง
เรามัน
น้องอย่าเล่นฮากว่าคนอื่นเขาสิครับเขาต้องมาแล้วทำให้เขาเนี่ย
ไม่ใช่ มันเล็กเก้มันไม่ใช่อันนี้มันรู้เลย
อะไรฮะ
อันนี้บ้านอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ที่ไหน
ไม่ใช่นะเอาเฮลเฮลใช่ไหม เอาเฮ
อ๋อบ้านนอกบ้านนอก
ลเฮล เอาเฮลเฮล ไม่ใช่เพลงเกี่ยวข้าวนะครับน้อง
โชว์ดีกว่าครับโชว์ดีกว่าครับที่มันมีมาผสมผสานกันอ่ะเลเก้สกาอะไร
อ๋อ
เดิ
ก่อน
นแบบสกา
อือฮึ
แต่ว่าฮิปแบบเลเก้
โอ้โห
เดินแบบสกาฮิป
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีปัญหาตรงกางเกงตึงมากเลยเนี่ย
เอาลองดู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  เฮ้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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว ฟังพี่เขาหน่อย
นี่อะไรนะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ใช่ของเขาเลยอ่ะ เขาบอกว่าใช่เลย
เดี๋ยว
ใช่
สาบานนะผมคิดคนเดียว
เขาบอกใช่ของเขา
ให้บ้านไฟไหม้ไหม
ชาวล็อกมีอะไรจะโชว์บ้างไหมครับชาวล็อกครับ
เราล็อกมีเปล่า
เลเก้ถกไป ว่า ปล่อยเขาลงอ่ะพี่อย่าปล่อยลงตรงมุมเขาขาเขาไม่ถึง
ก่อนอื่นขออุปกรณ์เราก่อนได้ไหมครับ
ขออุปกรณ์
อุปกรณ์เรา
ขอคืนครับขอคืน
ขอคืนนะครับโทษนะครับ เปลี่ยนก่อน
เดี๋ยวว่ายืมไปใส่เต้นหน้าบ้านได้นะคะเนี่ย
โอ้แค่นี้ก็พอแล้วลูกเอ้ย
อ่ะ
หน้าบ้านอยู่ศรีธัญญาเหรอครับ พี่อยากจะบอกว่าการเป็นร็อกที่ถูกต้องนั้นมันต้องเริ่มจากการแต่งตัวที่เข้าท่าก่อน เมื่อกี้พี่ว่าสีมันเยอะไปมันไม่ใช่ร็อกเนี่ยมันต้องเป็น metal fabric อันนี้พุท
อะไรนะ ไม่ใช่เสื้อ
ฮะ
นี่ไปแกล้งน้อง มันเป็นเสื้อ แล้วนี่ก็ใส่ด้วย
แล้ว โอ้ยมันก็ตามง่ายเหลือเกินเฮ้ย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 ลูก
นี่ก็ มาเป็นเสื้อ
นี่ครับ
เสื้อ
แจ็คเก็ต
ลูกก็4 เดือนแล้วนะเฮ้ย
อ้าวอ้าว ไม้ตายอีกแล้ว อ้าว
โอ้โห
นี่ครับร็อกต้องอย่างนี้ครับ
เนี่ยพี่แหลมครับพี่แหลม
ปั๊บ โอ้โห เท่านี้ก็ดูเป็นร็อกเลยอ่ะพวกเรา แต่ที่สำคัญนะครับนี่ต้องใส่ PS Junior ด้วยครับ
เฮ้ย
ฮะ
นี่รองเท้า PS Junior ด้วยเหรอเนี่ย
มันต้องเท่ ตลอดเลยครับ ทำไมครับวิลลี่อยากได้เหรอครับ
อยากได้ผมกำลังจะมีลูก
ให้ ถ้าอยากได้ต้องไปซื้อเองแต่จงจำไว้ว่าอย่าซื้อผิด
โอ้ แล้วอันนี้เอามาให้ใครครับเนี่ยเอามาให้ผมเหรอ
นะครับ เอามาโชว์นะครับแต่เข้าวงก่อนแล้วถึงจะให้นะครับ
โอ้
PS Junior นี่ต้องร็อกแล้วแรงแล้วเจ็บจริงอะครับ
โอ้
นะครับ
น่ารักอะครับดูสิโอ้แล้วทำไมต้องเยอะขนาดนี้อะครับเนี่ย
ครับใส่ให้หมดเต็มที่เลย เด็กร็อกมันต้องแหลมฮะ
ต้องแรโอ้
ใช่ครับร็อกมันต้องแหลมแล้วร็อกเนี่ยมันจะมีความรักเป็นเพื่อนกันเสมอ
ครับ เพราะพวกเรา
โอ้โหตายแล้ว โอ้ย
ตอนนี้ร้อนแรงเวลาได้นะ
โอ้โห ไอ้บ้า เล่นซะเหงื่อแตกเลยแหม ถ้าอย่างนี้เนี่ยขออนุญาตเช็ดเหงื่อหน่อยนะครับ ว้ายไอ้ลองเลยดิลองจับดูดิ ไอ้ลองแหลมแหลมแหลมจับดิ
พี่ฝรั่งครับ
ครับผมว่าไงครับ
วงล็อกเขาเล่นมุกอะไรอ่ะ เขาเล่นมุกเหมือนเรือดื้อเลยอ่ะ
เรือดื้อเรือดื้อแปลว่าอะไรอะครับ
ไม่เข้าท่า
แต่ถ้าอยากจะเข้าท่านะครับการเดินครับไม่ใช่เดินแบบเลเก้ครับต้องเดินแบบร็อกครับ
เอลวิส
เดี๋ยว เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไร ร็อกโอ้โห
เดินไงนะครับพี่ครับ
วงล็อกเหรอ
เดินแบบร็อกครับ เดี๋ยวเฮ้ยตัวเองถีบเขาแล้วทำไมตัวเองกระเด็นล่ะครับ
มันเป็น acting
อ๋อเป็น acting เหรอครับ
อันนี้มา rock and roll
ทำไมอะครับ
ของเราแบบ
ร็อกแบบ heavy
heavy
อ๋อมันต้องเดินแบบนี้ครับ
นี่ heavy ต้องโดนแบบนี้
ครับ heavy
พี่แหลมครับแหลมโทษทีครับ
ครับ
ตอนน้องตะกี้น้องๆนั่งจ้องอยู่ตั้งนานครับพี่ฮะ
ไม่ก็แค่อยากจะบอกว่ามันแหลมใช่ไหมอ่ะ
ฝ่าฝนเทียมอีกแล้ว
ปากรถเทียม
เอานะครับทุกคนไม่โดนนะครับ ใครจะโดนลงโทษ